หมูแดดเดียวเกรดพรีเมียมขนาด 500 กรัม สะอาดไม่ใส่สารกันบูด ทอดแล้วนุ่มไม่มีเหนียวอย่างแน่นอน หมักด้วยสูตรพิเศษของทางร้าน ราคาเพียง 279 บาท พิเศษวันนี้เมื่อซื้อ 2 แพ็คราคาเพียง 539 บาท ส่งฟรีกันไปเลย
สหรัฐ อียูวุ่นอีกค่ะ รัสเซียจ่อถอนตัวสถานีอวกาศนานาชาติทำเสียการควบคุมอาจดิ่งสู่พื้นโลก จากที่สื่อต่างประเทศค่ะได้รายงานว่าดมิทรี โรโกซิน ผู้อำนวยการองค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย หรือว่ารอสคอสมอสค่ะ ได้ให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์รัสเซีย 24 ของรัสเซียว่าได้กำหนดกรอบเวลาของการถอนตัวจาก ISS แล้ว ทางการรัสเซียยังไม่จำเป็นต้องประกาศต่อสาธารณะ แต่จะมีการแจ้งบรรดาพันธมิตรของ ISS 1 ปีล่วงหน้า เขากล่าวว่าขอบเขตของการทำกิจกรรมบน ISS นั้น จะกำหนดโดยรัฐบาลและประธานาธิบดี รอสคอสมอสจะมีเวลาในการทำหน้าที่บน ISS ไปจนถึงปี 2024 ซึ่งสิ่งที่เขาสามารถบอกได้ตอนนี้ คือจากข้อบังคับรัสเซียจะต้องแจ้งเตือนประเทศพันธมิตร 1 ปีล่วงหน้า หากจะยุติการปฏิบัติหน้าที่บน ISS โรโกซินค่ะยังกล่าวด้วยว่าในช่วงเวลาที่เหลือนี้ รัสเซียจะเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้งาน Russian Orbital Service Station หรือว่า ROS ซึ่งเป็นสถานีอวกาศแห่งใหม่ของรัสเซีย และจะสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโรโกซินกล่าวโทษมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกว่าเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่ให้รอสคอสมอสดำเนินการตามปกติได้เมื่อต้องทำงานร่วมกับสหรัฐและชาติตะวันตกอื่นๆบน ISS และว่ารัสเซียต้องยุติภารกิจบน ISS ตราบใดที่สหรัฐสหภาพยุโรปและแคนาดาไม่ยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่อบริษัทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอวกาศของรัสเซียทั้งนี้รัสเซียควบคุมระบบควบคุมการเคลื่อนซึ่งเป็นส่วนสำคัญของ ISS โดยปกติแล้วเมื่อ ISS อยู่ในวงโคจรแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึง ISS มายังชั้นบรรยากาศดังนั้น ISS จึงต้องใช้โมดูลขับเคลื่อนพยุงให้ ISS อยู่ในที่ที่ควรจะเป็นหากไม่มีการควบคุมนี้ของรัสเซีย ISS จะค่อยๆตกไปสู่ชั้นบรรยากาศโลกและจะเผาไหม้แม้นักบินอวกาศยังมีเวลาในการหนีออกมาและเดินทางกลับโลกได้แต่หากไม่มีการควบคุมอาจมีชิ้นส่วนหนักจำนวนมากตกลงมาที่พื้นผิวโลกได้นอกจากนี้ชาติต่างๆต้องใช้ยานโซยุสของรัสเซียในการนำนักบินอวกาศทั้งจากสหรัฐยุโรปแคนาดาญี่ปุ่นและแขกคนอื่นๆไปยัง ISS โดยโรโกซินเคยกล่าวว่าไม่มีอะไรแทนที่ยานโซยุสได้สหรัฐก็ไม่มียานเช่นนี้นอกจากนี้รัสเซียยังช่วยขับเคลื่อน ISS ไม่ให้ชนขยะบนอวกาศและรักษาระดับโคจรที่ถูกต้องเน้นย้ำว่ารัสเซียคือผู้อุทิศหลักให้กับ ISS ดังนั้นการที่ไม่มีรัสเซียใน ISS ISS ก็จะไม่มีอยู่อีกต่อไป สถานีอวกาศนานาชาติเป็นโครงการร่วมกันระหว่างหน่วยงานด้านอวกาศ 5 หน่วยจากชาติต่างๆ ได้แก่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือว่า NASA สหรัฐอเมริกา องค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย องค์การอวกาศแคนาดา องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น และองค์การอวกาศยุโรป การระบุความเป็นเจ้าของและการใช้สอยสถานีดำเนินการภายใต้สนธิสัญญาและข้อตกลงระหว่างประเทศหลายฉบับ โดยที่รัสเซียเป็นเจ้าของชิ้นส่วนโมดูลของรัสเซียเองโดยสมบูรณ์ โดย ESA ค่ะก็ประเมินค่าใช้จ่ายของโครงการสถานีอวกาศนานาชาติ อยู่ที่ประมาณ 100,000 ล้านยูโรตลอดช่วงระยะเวลา 30 ปี โดยงบประมาณมหาศาลนี้ทำให้โครงการกระสวยอวกาศนานาชาติ ตกเป็นเป้าของการวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ทั้งในด้านการเงินความสามารถในการทำวิจัย และการออกแบบทางเทคนิคส่วนต่างๆของสถานี ถูกควบคุมโดยศูนย์ควบคุมปฏิบัติการบนพื้นโลกหลายแห่ง รวมไปถึงศูนย์ควบคุมปฏิบัติการของนาซาศูนย์ควบคุมปฏิบัติการของ RKA ศูนย์ควบคุมโครงการโคลัมบัส ศูนย์ควบคุม ATV ศูนย์ควบคุมปฏิบัติการของญี่ปุ่น และศูนย์ควบคุมปฏิบัติการสำคัญอื่นๆค่ะโดยการซ่อมบำรุงสถานีอวกาศนานาชาติดำเนินการโดยกระสวยอวกาศทั้งแบบที่ใช้มนุษย์และไม่ใช้มนุษย์ควบคุม รวมถึงกระสวยอวกาศโซยุส กระสวยอวกาศโพเกส ยานขนส่งอัตโนมัติ และยานขนส่ง S2 มีนักบินอวกาศและนักสำรวจอวกาศจากประเทศต่างๆ 15 ประเทศ ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกท่านจากใจครับด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับเพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับเมื่อสั่งซื้อสินค้าชุมชนครับยอดสะสมครบ 5,000 บาทรับฟรีเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า 399 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 8,000 บาทรับฟรีเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า 439 บาทจำนวน 1 ตัวครับยอดสะสมครบ 10,000 บาทรับฟรีครับเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า 399 บาทและเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า 439 บาทอย่างละ 1 ตัวครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 กรกฎาคม ปี 2565 หรือจนกว่าสินค้าจะหมดครับ